ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือยุ้ยเนี่ยไปฮอกไกโดมานะคะ ไปพักผ่อนมา ห้า วัน สาม คืนค่ะในช่วงวันหยุดยาว พอกลับมาเนี่ยก็ดูกีฬาแบบสะใจมากๆนะคะ ใครที่บอกว่าคิดถึงการอัปเดตจากคุณยุ้ยจังเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ายุ้ยมีทำคลิปทิ้งไว้นะคะ ก็โอเคกลับมาประจำการกันแล้ว แล้วก็ดูกีฬาแบบฉ่ำปอดมากๆ เมื่อวานนี้ถ้าเกิดแฟนกีฬาเนี่ยคุณติดตามตั้งแต่ตอนบ่าย ถ้าคุณดูจนจบถึง FIFA Club World Cup นี่ก็คือยาวไปถึงตีห้าอันนี้นับถือใจชมัยพรเนี่ยดูถ้าดูแบบตลอดต้นจนจบจริงๆก็น่าจะเป็น pre-season นี่แหละที่ลิเวอร์พูลพบกับ Preston North End ซึ่งเป็นหัวใจหลักที่เราจะคุยกันในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าถ้าดูกีฬากันไปเนี่ยสนุกสนุกเลยยุ้ยกลับมาถึงกรุงเทพประมาณสักค่ำๆก็มีการติดตามดูตั้งแต่โปรจีนอาทยาธิติกุล แต่ว่าน่าเสียดายที่แพ้เกรซคิมไปในการดวลเพลย์ออฟต้องให้คิมจริงๆ เพราะว่ามันเหมือนเป็นวันของเธอดวงทุกอย่างโอกาสหรือลูกที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็ดันเก็บอีเกิลส์ได้ซะอย่างนั้น อันนี้ก็ต้องยอมส่วนโปรจีนให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ แล้วก็รอให้โปรสาวชาวไทยคนนี้คว้าแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิตได้สักที วิมเบิลดันค่ะ โอ้ใครที่เชียร์คาร์ลอสอัลการาซที่น่าจะอกหักกันไปเป็นแถบๆเพราะว่าแชมป์ได้เป็นยานิสซินเนอร์นะคะที่ล้มแชมป์เก่าอย่างอัลคาราซได้นะคะ มันทำให้ในการแข่งขันในเทนนิสชายเดี่ยวก็ถือว่าเป็นยุคสนุกเนาะหลังจากที่ผูกขาดกับสี่จตุรเทพมาอย่างยาวนานใครที่แบบคุ้นเคยกันเนาะแอนดี้เมเร่โรเจอร์เฟเดอเรอร์ราฟาเอลนาดาลโนวัคโจโควิชนะคะก็คือแบบเนี่ยเราก็ได้เห็นยุคแบบอะไรใหม่ๆบ้างแหละ ก็เป็นความสนุกที่มันเกิดขึ้นสำหรับ Grand Slam รายการที่ สาม ของปีก่อนที่จะไปส่งท้ายที่ ยู เอส Open นะคะ ขยับมาดูบอลไทยกันบ้าง ก็มีทีมอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี ไปแข่งขันฟุตบอลรับเชิญ ซึ่งแชมป์นี่ สิบเอ็ด ล้านเลยนะคะ อย่างน้อยที่สุดอ่านโอเคหนึ่งการท่าเรือได้แชมป์ในรอบ หก ปี สอง นี่คือพัฒนาการอันยอดเยี่ยมภายใต้การมาคุมทีมในยุคเริ่มต้นของอเล็กซานเดรกามาค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าการท่าเรือซีซั่นนี้จะเป็นอย่างไรวัตถุดิบมีแล้ว ลองใช้กามาดู อย่างหนึ่งที่เห็นเนี่ยคือการช่วยกันไล่บอลความขยันเนี่ยเล่นกันดีนะคะ เหลือ สิบ คนก็ยังคงช่วยขึงตรึงกันเอาไว้แล้วก็ไม่เสียสมาธิเลย อันนี้น่าชื่นชมมากๆ ถือว่าเป็นซีซั่นที่เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป โอเคลืมอะไรอีกไหมเนี่ย อ่ะ แล้วก็ต่อด้วยชิงแชมป์สโมสรโลกและแชมป์ของเชลซีค่ะ ไม่อยากจะอวยตัวเอง แต่ว่าพอทำคอนเทนต์ทีมไหนเนี่ยไม่ค่อยพลาดนะคะ ก็เชลซีได้แชมป์จริงๆ แล้วก็กลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์มาครบทุกรายการ คือแชมป์ใดๆของสโมสรเนี่ยก็คือได้มาครบทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าซีซั่นนี้เนี่ยลูกทีมของเอนโซ มาเรสกาน่าจับตามองมากด้วยความสดความใหม่ แล้วก็สมสมที่เริ่มกลมกล่อมนักเตะเองก็เริ่มมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น อ่ะ กลับมาดูลิเวอร์พูลของเราหน่อย พรีซีซั่นอย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลเรามีทั้งหมด สี่ เกมด้วยกันค่ะ แล้วก็เริ่มเกมแรกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือการเยือน Preston North End ซึ่งต้องขอบคุณเจ้าบ้านมากๆที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น แล้วก็ด้วยความเข้าใจตอนแรกหลายคนก็ลุ้นเนาะว่าเกมนี้จะยกเลิกไหมสุดท้ายมันไม่ได้ถูกยกเลิกนะคะสำหรับยุ้ยเนี่ยมันเป็น เก้าสิบ นาทีที่ดูแล้วมันมันไกลเกินกว่าคำว่าเกมอุ่นเครื่องค่ะมันเหมือนเราแบบได้หวนคำนึงนึกถึงผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบ ของเราไปด้วยกัน นี่ไม่ได้พูดให้มันเศร้านะ แต่ให้รู้สึกว่าเออเขาอยู่กับเราเสมอ อะไรที่พอนึกขึ้นมาได้จดๆเอาไว้นะคะ แล้วก็มาบอกเล่าทุกคนขาดหายอะไรไป มาเติมมาคุยให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ใน Pre-season ของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องขอบคุณเจ้าภาพ Preston North End ด้วย คือ Preston North End เขาค่อนข้างคิดอะไรหลาย ๆ อย่างไว้ค่อนข้างละเอียด ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยมันมีเพลง Can't Help Falling in Love ค่ะ บทเพลงสุดหวานจาก Corduroy Rose McGuire นะคะ ซึ่งแบบมันทำให้สนาม Deep Tail มันเต็มไปด้วยแบบบรรยากาศ แล้วเราก็แบบนึกถึง Forever ทเวนตี้ Number ยี่สิบ ของเรานะคะ นอกจากนั้นเพลง You Will Never Walk Alone มาพร้อมกับกัปตันทีม Preston North End ที่ถือพวงหรีดมาวางไว้ที่อัฒจันทร์ทีมเยือน ซึ่งถือเป็นการให้เกียรติมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เห็นภาพตัดภาพไปที่บรรยากาศ อันนี้ชมฝ่ายถ่ายทอดสดด้วยนะคะ ที่เขาค่อนข้างที่จะเข้าใจ emotional ของแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีของยุ้ยในยุ้ยดูผ่านทาง Monomax นะคะ แล้วก็คือคือเขาเลือก put the right man on the right job อ่ะอันนี้อันนี้ขออนุญาตชื่นชมในใน part ของเราเป็นผู้ชมแล้วกันนะคะ ทั้งพี่กบกิติกรอุดมผลไปติดตามเพจได้นะคะ กัปตัน number ทเวลฟ นะคะ แล้วก็น้องเกมเกมเอง ซึ่งโอเค อาจจะดูเหมือนคนละ generation แต่มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก ๆ เรื่องข้อมูลนี่ไว้ใจพี่กบได้เลยค่ะ หายห่วงมาก ๆ นะคะ แล้วก็บวกกับอรรถรสความสดชื่นจากน้องเกมผสมเข้าไปยุ้ยว่ามันมันลงตัวค่ะ แล้วก็เขาพากย์ด้วยการที่ไม่ได้ใส่ความเป็นแฟนบอลจ๋าเข้าไปอะแต่ว่าด้วยเสริมด้วยข้อมูลแบบพอดิบพอดีค่ะแล้วโดยเฉพาะถ้าแบบคุณเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลคุณจะชอบเป็นพิเศษนะ อันนี้ลองลองไปดูกันได้ จะส่วนตัวยุ้ยค่อนข้างประทับใจกับ combination นี้มาก ๆ เลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วอะค่ะ เพลง You Will Never Walk Alone มันทำให้เราแบบมีอารมณ์ร่วมกับมัน เพลงนี้ดูมีความหมายมากกว่าที่เคย แล้วก็ His name is Diogo Jota ค่ะ เพลงมันดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กระหึ่มกันทั้งสนาม และกลายเป็นว่ามันไม่ได้ถูกร้องแค่นาทีที่ ยี่สิบอะมันถูกร้องไปจนถึงแบบหลังเกมด้วยที่นักเตะไปขอบคุณแฟนบอลที่มาหากันเดินทางมาแล้วก็มาให้กำลังใจลิเวอร์พูลในเกม Pre-season นัดแรก สิ่งหนึ่งที่ยุ้ยจับตาดูคือเรื่องของอาร์เนอร์ สล็อตว่าจะวางตัวอย่างไร คือเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบ motivation เก่ง หรือว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องมีคำพูดที่เป็น inspiration ได้เหมือนเจอร์เกนคล็อปแต่สิ่งที่เขาทำอะคือความตรงไปตรงมา และทำให้เรานั้นยอมรับความเป็นจริงแบบไม่โลกสวยค่ะ เขาไม่ได้เรา move on แต่เขาให้เรา move with นั่นหมายความว่าเราต้องก้าวต่อไปทั้งที่มีความรู้สึกนั้นอยู่นั่นแหละ มันเป็นเรื่องจริงของชีวิตนะ move on สำหรับบางอย่างมันทำได้ยาก มันจะไปยังไงในเมื่อความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะคือลบไม่ได้ช่วยให้ลืม อันนี้ต้องยืมน้องเพลงน้องอิงค์วรันธรมานิดนึง แต่สิ่งที่เขาพูดกับลูกทีมก็คือ ให้ทำในสิ่งที่เดียโก้ทำคือเป็นตัวของตัวเอง จะหัวเราะก็หัวเราะ จะร้องไห้ก็ร้องไห้ ไม่ต้องฝืนให้เข้มแข็ง ไม่เพียงแค่คุมทีมฟุตบอลค่ะ แต่ยุ้ยว่าประโยคที่เรียบง่ายและยอมรับความจริงแบบนี้แหละมากแล้วทำให้เราตื่นแบบมีสติได้ดีมากๆนะคะ นาทีที่ ยี่สิบ เบอร์ ยี่สิบ เรารู้กันอยู่แล้วเป็นเบอร์เสื้อของเดียโกโจตาโอ้แฟนบอลทั้งสนามนี่พร้อมใจกันลุกขึ้นร้องเพลง จริงๆเหมือนจะรู้สึกว่าเริ่มเร็วกว่านั้นด้วยเนาะแล้วก็ร้องไปสักประมาณเก้านาทีได้ แล้วก็ไปสิ้นสุดจังหวะที่คอนนอร์แบรดลีย์เนี่ยไล่บอลจนสุดเส้นหลังนะคะ เหมือนผู้เล่นทุกคน เล่นเพื่อโจต้าแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนโจต้าเขาก็ยังอยู่กับเรานี่ไม่รู้ว่าเพ้อคิดไปเองหรือเปล่านะคะแต่ว่ายุ้ยแอบรู้สึกแบบนั้นเอาแน่นอนการหมุนเวียนการทดลองและเปิดตัวเหมือนที่เคยบอกไปว่า pre-season เนี่ยอาร์เนอร์เขาลองจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องหวังรูปเกมที่สวยหรู สามหนึ่ง เป็นผลที่เราคาดการได้อยู่แล้วในเกมที่เราเจอ Preston North End ซึ่งเป็นทีมอันดับ ยี่สิบ ใน The Championship โอเคเกมนี้เนี่ยหลายคนอยากดู Florian Wirtz แต่ก็ไม่มี Florian Wirtz นะคะนอกจากไม่มี Florian Wirtz แล้วเนี่ยไม่มีอิบราฮิมาโกนาเต้ไม่มีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่มีหลุยส์ดีอาร์สค่ะไม่มีเฟอร์จิลฟันไดและอลิซงเบเกอร์ซึ่งเรื่องนี้คุณเอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยเขาก็บอกว่าเหตุที่ไม่มีเนี่ยเพราะว่าเอออันเนอร์ประเมินแล้วนักเตะเหล่านี้ยังไม่ได้มีความฟิตพร้อมเท่าไหร่ซึ่งก็ไม่ได้รีบส่งลงสนามอะไรก็เดี๋ยวทุกคนได้เรียกความฟิตกันไปก่อนอ่ะซึ่งยูก็เห็นด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้ว pre-season อย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลมีสี่เกมด้วยกันยี่สิบสองคนลงสนามแบบ full เลยค่ะครึ่งแรกนำมาโดยมามาดัชวิลลี่ค่ะนี่เป็นชาวจอร์เจียคนแรกเลยที่ได้เล่นกับลิเวอร์พูลนะคะเขาบอกว่าภูมิใจมากๆซึ่งแน่นอนว่าก็โอเคเลยนะคะเดี๋ยวค่อยพูดโดยรวมแล้วกันว่าใครเป็นอย่างไรคอนอร์แบรดลีย์ค่ะสตีเฟนสันค่ะลูกโจ โจโกเมกลับมาแล้วนะคะคอสตาชิมิกาสค่ะโดมินิโซโบสไลค่ะเทรนายโยนี่โมเมซาร่าแล้วก็ริโอเอ็นกูโมฮารวมถึงเฟเดริโกเคียซาครึ่งหลังเนี่ยมีวูดแมนนะคะนี่ผู้รักษาประตูจากเปรสตันนอร์ทเอนที่เราดึงมาเนี่ยแหละเชอร์มี่ฟิมปองค่ะอามาโรนาโลแอนดรูโรเบสันมิลอสเคอร์เคชวาตารุเอนโดเคอร์ติโจนส์ค่ะคูมาสนะคะเบนโดโคดี้กักโปและดาวินนูนเยสค่ะคือโอเคขออนุญาตเอาเคสที่แบบเราประทับใจละกัน หนึ่ง ลูก้าสตีเฟนสันค่ะเล่นเซนเตอร์แบ็กอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จริงๆยูว่าก็ทำได้โอเคเหมือนกันนะคะมันยากหน่อยที่จะถูกมาเบียดอยู่ในทีมชุดใหญ่แต่เขาก็ได้รับโอกาสแล้วก็ไม่ค่อยทำให้ผิดหวังส่วนริโอเอ็นกูโมฮาเนี่ยหนุ่มน้อยวัยสิบหกปีประทับใจเสมอนะคะทำหน้าที่เป็นปีกซ้ายโชว์ speed ความมั่นใจแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูแรกแต่ว่าติดนิดนึงคือเรื่องประสบการณ์แล้วน้องแอบหวงบอลไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรของงี้ฝึกกันได้นะไม่แปลกใจเลยแววดีมากๆลิเวอร์พูลถึงกล้าไปดอยจากเชลซีมาเอออีกเรื่องนึงเลยนะคะนั่นก็คือยุ้ยค่อนข้างชอบในการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยปฏิบัติตัวต่อริโอเอ็นกูโมฮานะคะคืออย่างนี้ปกติเนี่ยถ้าเกิดแบบ feel wonderkid ใช่ไหมคะบางสโมสรเนี่ยมักจะถูกดึงแบบดันเด็กจ๋าอาจจะแบบโดนอวยกันฉ่ำๆแต่ว่าสำหรับลิเวอร์พูลปฏิบัติกับน้องก็คือเหมือนแบบโอเค you you เป็นเด็กที่เล่นดีกว่าเพื่อนนะใช่แต่ you ก็ต้องค่อยๆเจริญเติบโตต่อไปถ้าเกิดมีโอกาสก็จะได้ส่งลงแต่ทุกอย่างมันจะต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆปฏิบัติกับเขาไม่รีบยัดเยียดว่าโอเครู้ว่าเองเก่งแต่เองก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนซึ่งยุ้ยว่ามันดีมากๆสำหรับการเจริญเติบโตของเด็กคนคนหนึ่งนะคะสังเกตโดยส่วนใหญ่เนาะนักเตะลิเวอร์พูลเราจะไม่ค่อยแบบไม่ปาร์ตี้จ๋าไม่แสงสีเป็นหนุ่มน้อยที่แบบค่อนข้างที่จะน่ารักและที่สำคัญส่วนใหญ่มักจะแบบรักครอบครัวด้วยนะคะอันนี้ไม่ได้แบบพาดพิงทีมไหนนะอันนี้อันนี้เดี๋ยวไม่ต้องเอาไปโยงนะแค่พูดในบริบทในสิ่งที่ยุ้ยเห็นแล้วก็ในสิ่งที่ยุ้ยเจอซึ่งยุ้ยว่าเขาน่าจะสกรีนหลังบ้านกันมาตั้งแต่แรกด้วยส่วนเทรนนายโยนี่ก็เล่นดีนะคะผ่านบอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูสุขุมอย่างเหลือเชื่อในวัยเพียงสิบเจ็ดปีจริงๆหนุ่มน้อยคนนี้ก็ดูแล้วก็มีแววเหมือนกันส่วนในรายอื่นๆเนี่ยเออถ้า เออเอาประทับใจสำหรับผู้เล่นชุดใหญ่เนี่ยแน่นอนค่ะดาร์วินนูนเยสโคดี้กักโปเคียซ่าก็โอเคเอนโดเนี่ยดูใช้ได้เลย ส่วนโรเบิร์ตสันเนี่ยคนวิจารณ์เยอะที่ไปเล่นเซนเตอร์แล้วทำได้ไม่ดีก็ต้องไม่ลืมว่ามันไม่มีตัวแล้ว แล้วมันทำให้เห็นความจำเป็นว่ารีบปิดจบเถอะค่ะ คือยุ้ยถึงขนาดขึ้นโพสต์ว่าเออเสมอสองสองก็ได้นะ เอาจริง คืออยากให้มันจบจบจะได้ปิด job ซื้อเซนเตอร์สักทีรีบเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะมีอีบูหรือไม่มีอีบูก็ตาม มันทำให้เห็นว่าแบบขาดแคลนจริงๆนะอ่ะพูดถึงมิลอสเคอร์เคชแล้วก็เชอร์มี่ฟิมปงหน่อยนะคะ ก็ซ้ายขวาเราถือว่าค่อนข้างที่จะน่าประทับใจเลยค่ะ แล้วก็แบบคือเคอร์เคชก็บูเกินน่ะ หนูไม่ต้องรีบได้ไหมลูกมัน pre-season น่ะ คือ passion ความมุ่งมั่นเนี่ยพี่ไม่สงสัยหนูเลย แต่ว่าหนูใจเย็นก่อน พี่ใจคอไม่ค่อยดีกลัวจะเจ็บนะคะ อยากใช้น้องอย่างเต็มที่ทรงเดียวกับร็อบโบตอนหนุ่มๆ อันนี้คอหอสตนะคะความเห็นส่วนตัว ขณะที่ฟริมปงเนี่ยยุว่าตะกุกตะกักไปนิดนึง ส่วนตัวยังประทับใจเคอร์เคชนะคะ ส่วนมามาดาชวิลลี่เองเนี่ยนะคะแล้วก็วูดแมนเนี่ยด้วยความที่มันมันไม่ค่อยได้มีแบบการพิสูจน์อะไรมากนักเนาะช็อตเซฟยากๆไม่ค่อยมีด้วยความที่เจอเปรสตันนอร์ทเอนแต่ว่าอย่างมามาดาชวิลลี่นี่เข้าใจเลยรูปร่างสูงใหญ่ ยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีทั้งคู่เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นสัญญาณอันดีละกันที่เหลือมันก็ต้องรอบทพิสูจน์ยากๆ ให้ได้พูดถึงต่อไป มันมีอันนึงของเกมเองยุ้ยตลกมากเลยอะเกมจะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับโจนส์นะครับ คือแบบขำขำมาก เพราะว่าโจนส์เนี่ยถ้าไม่รีบพัฒนาตัวเองอะแม่ก็เซฟให้หนูไม่ไหวนะคะ คือติดชึ่งมากแบบทำยากทำไมก่อน เคียซ่าจริงๆเนี่ยจังหวะที่เอ่อ assist ให้กับคอนอร์แบรดลีย์อ่ะจริงๆเขาจะยิงเองก็ได้ไม่รู้ว่าใจกว้างหรือเล่นยากหรืออะไรมันมันมันทำให้ซับซ้อนได้ได้ได้น้อยกว่านั้นได้ไม่ต้องเล่นยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็โอเค ถ้าเกิดมองดูโดยรวมเนาะอย่างประตูแรกของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องชมริโอเอ็นกูโมฮาด้วยนะคะเลี้ยงจี้เข้าเขตโทษว่าไม่ถึงเคียซ่าค่ะโอ้เคียซ่านี่ก็ลีลาดีมากแหวกหาเข้าช่องนึกว่าจะยิงเองค่ะปรากฏว่าจ่ายจ่ายเข้าแล้วก็โซโบจะแปลละหล่อแต่วืดไปนิดนึงก็เข้ามาทางแบรดลีย์ที่ซัดเข้าไปนะคะโซโบส่วนตัวสำหรับเกมนี้กลางๆนะยังไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมากแต่โอเคค่าพลังงานนี้ก็ต้องให้เขาแต่ถ้ามี Florian Wirtz มาแบบนี้พูดตรงๆนะคะถ้าโซโบยังทรงนี้ก็อาจจะลำบากแต่เข้าใจได้ด้วยความที่เป็นเกมแรกใน pre-season เออแบรดลีย์ยืนตำแหน่งดีๆมากๆค่ะแล้วเวลาที่ทีมบุกขับหุบเข้าไปในใกล้เขตโทษขณะที่แบบซาร่าเนี่ยทางออกเส้นไปแล้วก็ตำแหน่งนั้นมันทำให้เขายิงได้จริงๆนะคะก็ประทับใจเออลูกของดาวินนูนเยสเนี่ยโอเคมันมีจังหวะส้มหล่นอยู่นิดนึงคือเปรสตันนอตเอ็นในจ่ายพลาดแล้วดาวินนูนเยสด้วยความขยันพี่แก่เนาะก็จ่ายบอลแล้วก็หลุดเดี่ยวหลบผู้รักษาประตูแตะหลบเข้าไปแล้วก็แปเข้าไปอย่างใจเย็นสองท่าของเดียโก้โชต้ามันถูกนำเข้ามาทั้ง Baby Shark แล้วก็ท่ากดจอยเกม PlayStation มันคือท่าฉลองประจำของโจต้านะคะคือเขาค่อนข้างสนิทกันเพราะฉะนั้นนี่มันไม่ใช่แค่การฉลองท่าดีใจแต่มันเป็นการบอกว่าเรายังอยู่ตรงนี้นะเพื่อนลูกนี้เนี่ยให้เองเลยเราก็คือมันก็มีช็อตเนาะที่ ด้านบนเนี่ยจอขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีรูปโจต้ากับอันเดรซิลวาน้องชายนะคะแล้วมันก็จะมีภาพตัดไปก็คือแฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลง His name is Diogo Jota แล้วแบบนูนเยสมันกั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวอะคือแบบพี่บิ๊กเวิร์ดต้องเข้ามาแบบมากอดปลอบเลยคือมันไม่ไหวจริงๆไปเราเราก็ไม่ไหวก็มีน้ำตารื้นบ้างเหมือนกันในเกมนี้เราเชื่อว่าหลายคนอาจจะแบบรู้สึกเหมือนกันคือเขาตั้งใจมากๆคือเล่น press ก็ดีมีบทบาทในเกมรุกอย่างชัดเจนมากๆค่ะนอกจากความเล่นเพื่อทีมของเขาแล้ววันนี้ยุ้ยเห็นความมุ่งมั่นเป็นพิเศษมากๆในตัวดาร์วินนูนเยสนะคะแล้วก็ยุ้ยแชร์ลูกแบบท่าดีใจที่เขากดจอยหรือก็บอกว่าคือจริงๆอ่ะถ้ามันแพงไปอ่ะไม่ต้องซื้อก็ได้นะอยู่กับทีมต่อไปก็ได้อยากให้โชว์ฟอร์มดีๆ คือส่วนหนึ่งที่ว่าคนเอาใจช่วยดาร์วินนูนเยสมันคือเรื่องนี้จริงๆนะคะ passion ดีมีความมุ่งมั่นดี แล้วถ้าเกิดฝีเท้าไปด้วยกันได้นี่เขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งที่รักจากเดิมที่รักอยู่แล้วได้แบบไม่ยากเลยอะมันเหลือ part นี้จริงๆ แล้วก็เอาใจช่วยนูนเยสอยากให้ทำให้ได้นะคะ ประตูปิดท้ายจากโคดี้กักโปค่ะ โอ้โห อันนี้ต้องชมเบนโดฟพาบอลลุยมาทางขวา หักเข้ากลางนูนเยสข้ามหลอกนะคะ คือบอลไม่ได้ถึงเขาหรอกแต่เราก็อวยไปก่อนว่าเป็นดาร์วินนูนเยสนะคะ บอลมาถึงกักโปแบบยิงเข้าไปแบบไม่เหลือเลยค่ะ แล้วก็ทำท่า baby shark แล้วก็ชูเลข ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ยกมือเพื่อให้แบบเดียโก้โจต้านะคะ เหมือนแบบยกมือแบบอย่างเงี้ย เหมือนแบบเอ่อ pray with you ประมาณนั้น เริ่มต้นฤดูกาลโดยที่เราไม่มีเดียโก้โจต้าค่ะ เราไม่ได้ move on แต่เราจะ move with ค่ะ เราจะเดินไปข้างหน้าโดยมีเขาอยู่กับเราเสมอ จากนี้ลิเวอร์พูลจะพักหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก่อนที่เราจะไป pre-season กันต่อ ไปที่ฮ่องกง แล้วก็ไปที่ญี่ปุ่น ใครมีโอกาสไปส่งมาแชร์กันได้นะคะ ส่วนตัวยุ้ยนี่ไปไม่ได้ <laughs> เพราะว่าหาบัตรไม่ได้ แล้วก็บวกกับลางานไม่ได้แล้วด้วยนะคะ เอาเป็นว่าทุกคนประทับใจ part ไหนอะไรยังไง หรือสิ่งที่ขาดตกลงไปนะคะ เรามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ